เมนูจากหน่อไม้ฝรั่งอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดง่ายๆ แถมแซ่บคัก อันดับแรกเฮาก็นำหน่อไม้ฝรั่งเฮามาลวกก่อน ก่อนที่จะนำมาลวกก็อย่าลืมตัดส่วนที่แข็งๆ ออก แล้วก็ปอกเปลือกเพิ่นนิดหน่อย เฮาสิได้กินหน่อไม้ฝรั่งแบบอ่อนๆ เมนูที่จะพาพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูหน่อไม้ฝรั่งราดน้ำมันหอย หน่อไม้สุกได้ประมาณนี้แล้ว จากนั้นเฮาก็สิตักพักไว้ ตักพักไว้ในน้ำเย็น ผักเราจะได้ดูเขียวน่าทาน ส่วนข้อยใส่น้ำแข็งไปเลยจ้า อันดับต่อไปเฮาก็สิมาเตรียมตั้งกระทะ เฮ็ดซอสน้ำมันหอยเพื่อที่จะราดกับหน่อไม้ฝรั่งเฮา เครื่องปรุงหลักๆ ก็ต้องเป็นน้ำมันหอยช้อนหนึ่ง แล้วก็ซอสผัด ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อย ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ไวมากย้านพี่น้องบ่เห็น จากนั้นเฮาก็จะมาใส่น้ำผสมแป้งข้าวโพด เพื่อสิให้น้ำซอสเฮามีความเหนียวๆ จากนั้นเฮาก็คนไปเรื่อยๆ จนเครื่องปรุงเพิ่นเริ่มละลาย เมนูนี้เครื่องปรุงบ่หลายแถมเฮ็ดง่ายๆ แต่ก่อนหน้านั้นข้อยเคยเอากระเจี๊ยบเขียวมาเฮ็ดก็แซ่บคือกันจ้า เฮ็ดขั้นตอนเดียวกันกับหน่อไม้ฝรั่งเลย แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่มักกินกระเจี๊ยบเขียว เพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวเพิ่นสิมีเหนืดๆ หรือว่าเมือกๆ เป็นยาง เฮ็ดให้กลืนลำบาก ถ้าผู้ใดที่บ่มักกินกระเจี๊ยบเขียวก็ลองเอาหน่อไม้ฝรั่งมาเฮ็ดแบบนี้เบิ่งจ้า แซ่บคือกัน แถมกินง่ายกว่ากระเจี๊ยบเขียว ผัดน้ำซอสเฮามาได้สักพักหนึ่งแล้ว ซอสที่เฮาจะมาราดในหน่อไม้ฝรั่งก็จะมีความเหนียวหนืดแบบนี้ ราดลงไปในหน่อไม้ฝรั่งที่เราลวกแล้ว จากนั้นเราก็จะมาตบท้ายด้วยกระเทียม กระเทียมเจียวหอมๆ แต่ว่ามีความขมนิดหน่อยพี่น้อง สงสัยเจียวไหม้โพด แต่โอเคอยู่